โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตจัดโครงการคลีนิคหน้าเลประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อเวลา แปดนาฬิกาของวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายแพทย์พัลลภ เทพวงศ์ แพทย์เวชกรรมครอบครัว แพทย์เฉพาะทาง โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยพยาบาล นักกายภาพบำบัด นักโภชนาการ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ผู้เชี่ยวชาญ หรืออสมช รวมกันลงพื้นที่ตรวจสุขภาพให้กับชาวบ้านหมู่ที่สี่และหมู่ที่เจ็ดบ้านแหลมตุ๊กแก ตำบลรัศดา อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ที่ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำประมงชายฝั่ง หรือที่เรียกว่าชาวไทยไม้หลังการได้ลงพื้นที่พบประชาชนส่วนใหญ่จะเป็นโรคเรื้อรังเช่น โรคอ้วน ความดันโลหิตสูง และเบาหวาน แต่ไม่ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง ดังนั้น ทีมเวชกรรมสังคม โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต จึงดูแลคนไข้เชิงรุกตามนโยบายของนายไพบูลย์อุปติสิงห์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ที่อยากให้ชาวภูเก็ตทุกคนมีคุณภาพชีวิตและสุขภาพดี รับประทานอาหารถูกหลักโภชนาการ ซึ่งได้มอบหมายให้บุคลากรต่างๆลงพื้นที่ออกตรวจสุขภาพ ซึ่งการดำเนินการคลินิกหน้าเลในครั้งนี้ มีทางการตรวจวัดระดับน้ำตาล วัดความดันเลือด ฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ ให้คำแนะนำเรื่องโภชนาการอาหาร การออกกำลังกายอย่างถูกวิธี แจกรองเท้าเบาหวาน พร้อมทั้งให้ยากลับไปรับประทานที่บ้าน
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ทางโรงพยาบาลอบจภูเก็ตนะครับก็ได้ออกหน่วย ที่หมู่บ้านริมเลนะครับเป็นโครงการออกหน่วยริมเลนะครับเป็นประจำทุกเดือนนะครับสำหรับครั้งนี้ก็มีคนไข้มาเข้ารับบริการมากมายนะครับ เท่าๆกับทุกเดือนนะครับคนไข้ส่วนใหญ่ก็มารับบริการอย่างสม่ำเสมอครั้งนี้เราพิเศษตรงที่ว่าครบรอบการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่นะครับ เราจะเริ่มนะครับรณรงค์การฉีดป้องกันวัคซีนไข้หวัดใหญ่ประจำปีนะครับให้กับคนไข้ที่เป็นโรคเบาหวานมีโรคประจำตัวเป็นโรคเบาหวานนะครับแล้วก็ในผู้สูงอายุนะครับก็ถ้าใคร เข้าเกณฑ์ตามนี้เราก็จะเริ่มทยอยฉีดนะครับให้กับทุกท่านนะครับสำหรับชาวบ้านที่อยู่ในหมู่สี่กับหมู่เจ็ดนะครับทางโรงพยาบาลก็จะเริ่มทยอยฉีดนะครับวัคซีนกับให้กับพี่น้องประชาชนที่เข้าข่ายดังกล่าวไปแล้วนะครับ สำหรับพี่น้องหมู่สี่กับหมู่เจ็ดที่บางคนที่คิดว่าตัวเองอยากรับวัคซีน ไข้หวัดใหญ่นะครับก็สามารถเข้ามารับบริการหรือติดต่อสอบถามได้ที่โรงพยาบาลอบจภูเก็ตนะครับในกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มที่เข้าข่ายนะครับก็สามารถ รับการฉีดวัคซีนได้เลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะไปพาชมนะครับบรรยากาศของของผู้ป่วยหมู่สี่นะครับหน้าเรที่มาเข้ารับบริการนะครับตอนนี้เราจะพาชมตอนนี้หลังจากที่ตรวจเสร็จแล้วนะครับของเราก็จะมีการให้ผู้ป่วยรับยาณจุดตรวจเลยก็คือเหมือนกับ one stop service นะครับโดยที่คนไข้จะไม่ต้องเสียเวลาไปกับโรงพยาบาลหลายเที่ยวจะสามารถรับยาที่จุดเดียวนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศนะครับว่า ช่วงบรรยากาศที่เรารับยาเป็นยังไงบ้างค่อนข้างจะคึกคืนครับคุยกันสนุกสนาน อันนี้ก็คือเอ่อทางโรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ตนะครับ ก็จะนำยาตามตามที่ประวัติเดิมของผู้ป่วยนะครับ ออกมาก่อน แล้วก็จะมาปรับนับปริมาณยาอีกครั้งหนึ่งตาม ความ ตามตามที่รายการที่หมอจะสั่งอีกทีหนึ่งครับ ว่าวันนี้คนไข้จะต้องเพิ่มหรือลดยานะครับ ซึ่งจุดเนี้ยคนไข้ก็จะสามารถนั่งพูดคุยและซักถามกับเจ้าหน้าที่เภสัชกรได้เลยนะครับ ว่ายาที่ใช้เนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไง กินยายังไงนะครับผม สำหรับคุณป้านะครับ ก็เป็นหนึ่งในคนไข้ที่มารับบริการวันนี้นะครับ จะถามความรู้สึกป้ารู้สึกยังไงที่ทางโรงพยาบาล
ดีขึ้นจ้ะ
นะครับอ่าโอเค
ดีขึ้นจ้ะ แล้วก็สบาย ไม่เวลามีอาการก็กินยาแล้วก็นี่ค่ะ
อยากให้มีบริการแบบเนี้ยเป็นประจำไหมครับ
จ้ะ จ้ะ จะมีประจำจ้ะ
ให้เป็นประจำนะโอเค
จ้า ชอบหาหมอจ้า
<laughs> โอเค ขอบคุณครับ
จ้า